กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุทุกคนเนาะวันนี้สะท้องสีมาเตรียมเฮ็ดกับข้าวให้ลูกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องแต่ลูกชายอยากกินผัดกะเพราแม่สิกินผักรวมเนาะ เตรียม ก็สิมีเห็ดพ่อแม่พี่น้อง เห็ดแล้วก็สิมีถั่วเนาะแต่อันนี้พริกสิเอาไว้อัน ไปอันเฮ็ดกับข้าวให้ลูก ลูกชายเขาจะกินผัดกะเพราแต่แม่สิกินผัก ก็เลยแบบแย่งกัน หมากเองนี้เนาะคนห้องหมากไดรอนบอกให้เนาะ เสียมาให้ทั้งในตู้เพิ่น เอามีดข่อยไปใส่เนาะ มีดใหญ่ เสียเมื่อให้ในตู้เพิ่นแต่ว่าสิพาสิกินได้นึง หมากนึงในหกหกสิบปลายพันได้นี่พ่อแม่เนาะหกสิบสามพันเนาะถ้าเป็นเงินกีบ ให้น้องชายมาเอา เฮ็ด อันนี้มันบ่แม่นหมากแคนตาลูปเด้อ
อืม
สบายดีก่อน
สบายดี
น้องชายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือคนเฒ่าได้ <laughs> อย่ากลัวเด้ นี่คือคนเฒ่าเลย อันอันนี้ล่ะถ้าว่านั่นกับเมื่อพาปั่นกันเด้อ กับมีตู้เด้ออีแมนแล้วก็ ว่า หมากแคนตาลูประบบมีอันนี้อหย่างเขาบ่ได้ห้องแคนตาลูปอันอหย่างวะอหย่างเขาห้อง เมลอน หมากในหกสิบสามพันแน่ กูไปเอาปลาไว้เอาปลาในช่องฟิตนี่ นั่นปลานิ่ม เดี๋ยวเพราะว่าซื้อมาสองโต โอ้ยเป็นวัดอะไรพี่น้องเอ้ยไปท้องก็ได้ เป็นวัดต้องไปเช่าอยู่ กะสิ แท้จริงมันก็บ่ได้อยากสืบหรอกแต่ว่ามันมันเป็นยังไงเห็นบ่ล่ะตาแม่นบ่แม่นบ่เออเออนี่ล่ะ เอาได้อีกนึงแล้วก็
อันนี้ห้องค่อยเลย
อ่า ครีมอันนี้ครีมแตงโม ให้อยู่ให้เป็น ซองหนึ่งกับแพงเลย
ชอบเลย
อันนี้นะซาวปลายพัดอยู่ด้วย กันแดด
ละก้อนหนึ่งถึง
เอาเอามาใส่
สามซองเศร้าไป
ไม่ใช่หรอก ไปได้บ่ เมื่อได้บ่ เดี๋ยวนี้ยังใส่แล้วเบิดละ
มีงานง่ายนี้เนาะ
ฮะ
มีงานง่ายตรงนี้
เออก็มีอยู่ในตู้นะเปิดเอาแล้ว เห็นบ่ ในตู้แหละ แม่น จะเอาถุงยางใหญ่บ่ กันในตู้หั่นแหละ
เออขึ้นมา
แม่น ตู้ตัวนี้ตัวนี้แหละตัวที่เปิดมาไว้ ในตู้อันเช่าและไข่นะ โอเค อันบวบเอาเมื่อบ้านนี่อันอีแม่เฮ็ดอันกิน
นะ
สิเอาอีกบ่ในตู้เย็นนะแบ่งเอาไหม บวบเลย เออไปเอาไป กินผู้เดียวยันกินบ่เบิด ไปเอาไว้มามาสิแบ่งให้ ว่าสะท้องสิไว้หนึ่งกินกับน้ำพริกกะปิ หนึ่งกินแล้วมันแซ่บไป ตัวหมากมันยาว ตัวลันเต่า เราก็จะเอาไปผัด เพราะว่าลูกชายก็สิกินผัดกะเพรา แม่ก็สิกินนั้น ผัดผัก
เนื้อใส่
นี่เอ็นสั้นผักอันนี้ เห็นบ่มานี่สิเลือกให้ เพราะว่ามันหลายมันหลายตัว อันนี้หมักหมักใหญ่เอาไว้หนึ่ง เพราะว่าซื้อว่าวันหาพันในถุงมัน เอาถุงมาดิ
มีบาง
นี่นี่
น้อย
นี่เราเธอก็ใส่ถุงยางเอาเลย เอามาหนึ่งกินได้มาต้มกินได้
อืม
ก็จะไว้หนึ่งกินกับน้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิ กินกับกินที่เดียว อันนี้จะใส่ตู้เย็นไว้นะ อันนี้อันนี้ใส่ไว้ให้เลยนะ ช้อนช้อนต่อไปอ่าแล้วสิออก ลูกกับแม่กินบ่คือกันพ่อแม่พี่น้อง ลูกก็จะกินผัดกะเพราแม่จะกินผัก ก็เลยเฮ็ดคนละอย่างเนาะ ขี่รถมาบ่
อืม มันเปรี้ยว
ฮะ
มันเปรี้ยว
บ่มันนั่น น้ำมันหลายว่าทางเนาะ
อืม มาเงินหลาย
บ่
นี่เรื่องของเขา
อ๋อ นั่นแหละกูจังบ่ไปนะ ไปยาก
เดี๋ยวมันเป็นน้ำเขา
มันตกตกน้ำตกขี้ตม น้องชายพ่อแม่พี่น้องมาเอา มาเอากับข้าวเนาะ โอ้ยเพิ่นมาเอากับว่าแม่ตู้เพิ่นอยากกินใช่หมากใช่ หมากแคนตาลูปว่าบ่มีหมากแคนตาลูป แต่ต้องเลยซื้อหมากอันนั้นมา เจ้าของเอา เอา เบิ่งว่าเอาเงินให้เราเมื่อวานนี่คือเราสิบ่ได้ซื้อ เห็นเราซื้อเครื่องในหมูมาเลย ดอกบรอกโคลีพ่อแม่พี่น้อง ทองซื้อมาดอกเดียว ถึงเวลาเห็ดกับข้าวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ นะสะท้องกับ เห็ดกับข้าวต่อแต่ว่าสะท้องสะท้องสิผัดผักรวมก่อนเนาะเพราะว่า กะเพรานี่สิผัดน้ำหลังพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันเผ็ดเนาะ สะท้อง สิผัดกันก่อน โอ้ยร้อนเลยเจ้าพ่อแม่พี่น้องเลย ลูกชายอยากกินผัดกะเพราแม่กินผัดผักรวม ก็เลยแบบ อันนี้พอเป็นหมออย่างเด้อหมอน้ำมันเด้อ เดี๋ยวสะท้องสิผัดผักรวมของสะท้อง แล้วก็สิผัดอันนี้ให้น้องสาธิตผัดกะเพราหมู กระเทียม กระทะอันนี้จะห่อนไว้ กระทะใบน้ำมันหนา อยากบอกคือกัน ลูกก็อยากผัดกะเพรา แม่ก็สิกิน ผัดผักรวม ผัดผักเปล่าๆได้พ่อแม่เนาะบ่ได้ใส่หยัง ผัดเห็ดเนาะมี หลายอย่างผักรวม อยากบอกคือกันกับลูก เล็กน้อยค่ะเขากิน เขาบ่อยากกินผัก โมเมนเสียงยังได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องเสียงเครื่องซักผ้าค่ะ แต่ท้องฮ้อนฮ้อน แบบสิ อยากบ่คือกันเนาะ แต่ท้องสิพัดให้มันอ่อนๆแน่เพราะว่า มันแข็งแต่ท้องกินบ่ได้ เสียงเครื่องซักผ้า จะต้องซักผ้าอยู่ เพราะว่ามันใกล้สิแล้วแล้วเนาะสะท้องก็เลยบ่ได้ปิดเลยพี่น้องปล่อยน้ำอีกบัดนี้ก็แล้วแล้ว สะท้องก็เลยบ่ปิดมัน ผัดผักรวมมานี่กับผัดกะเพราให้ลูก แม่ลูกกินบ่คือกัน ก็สิสุกแล้วล่ะ แต่ท้องก็ ปิดไปก่อน แล้วเป็นที่เรียบร้อย ผัดผักรวมค่ะมัน เสร็จไปแล้วจานหนึ่ง ผัดข้าวให้ลูกต่อกัน กระทะอันใหม่ไว้เลย ผัดกะเพราให้น้องสาวทิพย์ค่ะ กะเพราหมูสับ แต่ต้องบริผัดหลายเลยเนาะผัดแค่คนละจานพอเนาะเพราะว่า เดี๋ยวกินบ่เบิดแล้วก็อุ่นไปอุ่นมาก็บ่แซ่บ ถ้าสิบ่ให้สาวท้องเช็ดเหือเป็นไปบ่ได้ สาวท้องเป็นคนขี้ฮ้อน ถั่วฝักยาว น้องสาธิตก็ยังบ่ได้เลิกมา ยังบ่ได้เลิกโรงเรียนมา แต่ว่าเพิ่นสิมักกินแบบนี้เนาะ กะเพรานี่ก็ของสาวทองปลูกเอง ปลูกอยู่นี่แหละ ใส่ใบกะเพราเยอะๆ ผัดแห้งแล้วมัน ไม่ได้ผัดแบบเปียกๆ เออ จานใหญ่เกินไปจ้า นี่น้องสาธิตกินกัน เรียบร้อยจ้า ผัดกะเพรา ข้าววันนี้ ได้สองจาน ผัดผักรวมกับผัดกะเพราเนาะ เสิร์ฟกันก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย มันฮ้อนก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องกับข้าวมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นผัดกะเพราลูกชายผัดผักรวมของแม่อันนี้ แต่สิกินซ้ำนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสองคนแม่ลูกเฮาเนาะ ไปคลิปนี้กะ สะท้องกะสิได้จบคลิปไปละบัดนี้ เนาะเพราะว่าอาจจะไม่ได้กินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพราะว่าน้องสาธิตยังบ่มาเนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะท้องคือเก่าเด้อเนาะอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ชมกันเนาะก็คือว่าหาเงินเลี้ยงลูกพ่อแม่พี่น้องเลย ที่เขามารับชมคลิปของสาวทองที่บอกขำโฆษณาก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะก็คลิปนี้สาวทองกะศิลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วกราบคำว่าสบายดีเด้อบ่สุขสุขคนเนาะ